สวัสดีครับ ผม FIFA Absolute นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนใส่ transition ที่มีชื่อว่า pan whip นะครับ โอเค มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเป็นแบบว่า transition เท่ๆสำหรับวิดีโอเลย เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกันเลยดีกว่าเนาะก็เราก็มีคลิป 2 อันต่อกันแบบนี้ใช่ไหมปึ๊บ แล้วตรงกลางระหว่างเชื่อมคลิป เราต้องการจะใส่ transition ใช่ไหมครับ ก็ให้ทุกคนมาที่ Effect นะครับ ตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับคำว่า push push นะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลยข้างล่างสไลด์เนาะเสร็จแล้วก็ลากมาใส่ตรงกลางเลยครับ ระหว่างจุดเชื่อมคลิปนะ แต่ถ้าเกิดใครมันตรงกลางไม่ได้เนี่ยให้ทุกคนกดตรงนี้เลย กดที่ transition ตรงเนี้ยเข้าไป เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมา เลื่อนออกมาให้มันอยู่ตรงกลาง นี่แบบนี้เลยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวลองเล่นดูนะ นี่คร่าวๆมันก็จะได้ประมาณนี้นะ ทุกคนดู เห็นปะคร่าวๆมันจะเป็นประมาณนี้ เนี่ยก็คือภาพมันจะเป็นแบบว่าฟืบอย่างเงี้ย คือซ้ายไปขวานะครับ ทุกคนเห็นปะจากซ้ายไปขวานะ เนี่ยเห็นปะ transition ปกติเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ปึ๊บแต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ให้ทุกคนมากดตรงนี้เลย Effect Control กดที่ตรงนี้ก่อนนะครับ Transition ก่อนนะ แล้วก็ Effect Control มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้แล้วใช่ไหม เราสามารถเลือกฝั่งได้นะครับ ว่าต้องการจะให้มันผลักไปทางไหนเนี่ยครับพอติ๊กด้านบนเสร็จเดี๋ยวลองเล่นดูนะครับปึ๊บนี่มันก็จะเป็นด้านบน ถ้าจากด้านล่างแล้วก็ติ๊กตรงนี้เนาะ South to North ปึ๊บนี่ดูฟึบเห็นป่ะทุกคน จากขวาไปซ้ายก็อย่างนี้เลย ดูนะ โอเค เดี๋ยวผมเอาเป็นซ้ายไปขวาแล้วกันโอเค ในเมื่อเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหม เราก็ต้องมาสร้าง adjustment layer ขึ้นมาใหม่นะครับ ให้กดตรงนี้นะ new item แล้วก็ adjustment layer กดไปเลย กดโอเคไป ทีนี้ก็ลากมาใส่ด้านบนคลิปนะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็ขยายไปหน่อย แล้วก็ตัดให้เท่ากันกับ transition ของเรานะ เห็นไหม ให้ความยาวมันเท่ากันอะกับ transition ของเรา เสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนมาที่ effect ตรงนี้นะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ dir directional blur นี่อยู่นี้เลย blur and sharpen ข้างล่าง blur and sharpen เนาะ directional blur ตรงเนี้ยลากมาใส่ใน adjustment layer เลยนะครับ โอเค ต่อไปก็คลิกที่ adjustment layer นะครับ แล้วก็มา effect control เลื่อนข้างล่างมานะ และทุกคนจะเห็นคำว่า directional blur เนาะ ตรง direction ให้ปรับเป็น 90 ในแนวนอนนะ คือหมายถึงว่าจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายอ่ะ ให้ทุกคนตั้งเป็น 90 องศานะ ตรง direction อ่ะ แต่ถ้าเกิดทุกคนเลือกบนลงล่างหรือว่าล่างขึ้นบนเนี่ย ให้ทุกคนปรับเป็น 180 องศานะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ให้เราเลื่อนเส้นไทม์ไลน์ไปไว้ตรงกลางนะครับ โดยการกด Shift ค้างนะ แล้วมันจะดูดให้เองไปตรงกลางนี้เลยปึ๊บ เสร็จแล้วเราติ๊กตรงนี้นะครับ toggle animation รูปนาฬิกาตรงเนี้ย เราก็จะได้ keyframe มาแล้ว เสร็จแล้วก็เลือกตรงนี้นะ keyframe เนี่ย ไอ้สามเหลี่ยมเนี่ยไอ้ keyframe ตรงเนี้ยเลือกไปต้นคลิปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กด add keyframe นะครับปุ๊บมันก็จะได้ keyframe เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ลากไปท้ายคลิปนะ เท่ากับว่าตอนนี้เรามี keyframe ต้นคลิปแล้วก็ท้ายคลิปแล้วเนาะ ส่วนเส้น timeline playhead เนี่ยเอาไว้ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ และ blur range เนี่ยให้ปรับเป็นสัก 60 นะ นี่มันก็จะได้ประมาณนี้แหละ อันนี้ลองปรับกันดูนะ ว่าต้องการเท่าไหร่ ผมว่าประมาณ 60อะ65 60กำลังดีนะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดูนะ นี่เล่นไปอย่างนี้ฟึบ นี่เราก็ได้วิดีโอเท่ๆแล้วนะ นี่เป็น transition เท่ๆนะครับ pan whip คือมันง่ายมาก และก็เราสามารถย่นหรือว่ายืดเวลาในการ transition ออกได้นะครับ นี่เราลองยืดออก ถ้าเกิดยืดออกนะครับ transition มันก็จะนานนะครับ และ adjustment layer เราก็ต้องเพิ่มตามนะ ดูนะทุกคน นี่ อันนี้คือเรายืดออกใช่ไหม transition มันก็จะนานขึ้น แล้วก็เลื่อน playhead ต้นคลิปกับท้ายคลิปไปไว้อย่างนี้ ลองเล่นดูนะ นี่มันก็จะช้าช้าๆนะ จะช้านานๆนะ การแสดงผลในการ transition เนี่ย นี่แบบนี้เลย แต่ถ้าเกิดเราอยากได้ให้มันไวๆ แล้วก็ลากมาอย่างนี้ปุ๊บ เห็นปะ ถ้าจะนับเป็นเฟรมนะครับ ให้กดดับเบิลคลิกตรง transition ตรงนี้นะ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วเราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ สมมติอยากได้ 10 เฟรมแล้วก็พิมพ์ 10ปุ๊บ แต่ว่า adjustment layer เราก็ต้องหุบด้วยนะ ก็คือกดเข้าไปที่ adjustment layer แล้วก็เลื่อน keyframe มาครับ เอาเส้น playhead ไปชี้ตรงนี้เลย กด shift ค้างแล้วก็ไปไว้ต้น transition นะ เลื่อน playhead มาไว้อย่างนี้ นี่ปุ๊บ ต้นคลิปท้ายคลิป อย่าลืมปรับ keyframe นะครับทุกคน นี่แล้วลองมาเล่นดูนะครับ อันนี้ก็จะเร็วมากเลยนะครับสำหรับ 10 เฟรมในการ transition ฟึบ เห็นปะทุกคนดู โอเค ก็ลองปรับเอาดูนะ อันนี้แล้วแต่กันเลย ผมว่าประมาณ13แหละเนาะ ใช่ไหม13กำลังดี โอเค ปรับให้มันสมดุลกันหน่อยนะครับ ประมาณนี้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ลองเล่นดูนะ ชึบ เห็นปะทุกคนเท่มาก แค่นี้ก็ได้กันแล้วนะครับสำหรับ transition ที่มีชื่อว่า pan whip นะ เป็น transition ง่ายๆทำง่ายๆนะ ทุกคนสามารถทำได้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ